ครับเราจะเริ่มต้นข่าวในช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ของกลุ่มมิจฉาชีพอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาตอน หกโมงเย็นที่ตลาดบางจากอยู่แถวสุขุมวิท เก้าสิบห้า ในภาพจากกล้องวงจรปิดอธิบายก่อนนะเดี๋ยวท่านจะได้ดูแล้วเข้าใจได้ง่ายๆผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อของอยู่ในตลาดแล้วก็สะพายกระเป๋าข้างนะฮะในกระเป๋านั้นมีทั้งโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบเล็ก แก๊งมิจฉาชีพมาด้วยกันทั้งหมด สี่ คน เราจะมีตัวหนังสือบอกไว้คนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทำงานเป็นกันเป็นทีม พอฉกกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็จะส่งต่อให้อีกคนหนึ่งส่งต่อให้อีกคนหนึ่ง แต่ด้วยความโชคดีของผู้เสียหายที่ตอนถูกฉกกระเป๋าครั้งแรกนั้นไหวตัวทัน แล้วหันมาดูกระเป๋าตัวเอง ปรากฏว่าเห็นว่าของหายก็เลยมองไปที่คนรอบข้าง แล้วก็สามารถเอากระเป๋าคืนมาจากคนร้ายได้ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นะฮะผู้เสียหายนะครับยืนซื้อของอยู่แล้วก็สะพายกระเป๋าสะพายแบบข้างๆแล้วเดี๋ยวนี้มาคนร้ายมาแล้วฮะสี่คน สังเกตคนที่หนึ่งจะเดินเข้ามาก่อน แล้วคนที่สามเนี่ยเป็นคนเข้ามาฉกกระเป๋าซึ่งเป็นผู้ชายนะฮะ ปุ๊บจังหวะนี้ฉกแล้วฮะแล้วก็ส่งให้คนที่หนึ่ง คนที่สองเป็นแก๊งเดียวกันเดินเข้ามาบังผู้เสียหายเริ่มรู้สึกตัวว่า กระกระเป๋าหายแล้วจังหวะที่คนที่หนึ่งจะส่งให้คนที่สี่เนี่ย ซึ่งตามแผนการแล้วเนี่ยคนที่หนึ่งจะต้องส่งกระเป๋าให้กับคนที่สี่แล้วคนที่สี่ต้องรับไปแล้วเดินเลยไปเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าผู้เสียหายหันมาเห็นทันเอาดูอีกทีนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไล่ไปดู อ่าต่อไปนะครับ นี่คนร้ายฉกกระเป๋าแล้ว คนที่สามเนี่ยฉกกระเป๋าไปแล้วก็ส่งต่อให้คนที่หนึ่งตอนนั้นผู้เสียหายเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะมีอะไรมากระแทกที่กระเป๋าของตัวเอง นี่นะฮะ แล้ว เห็นฮะท่านเห็นท่านผู้ชมเห็นผู้เสียหายไหมฮะเขาเริ่มมองไปที่กระเป๋าของตัวเองแล้วตอนนั้นรู้ตัวแล้วว่าของหาย ทรัพย์สินอยู่ในมือของคนที่หนึ่งซึ่งคนที่สามส่งมาให้อีกทีแล้วคนที่หนึ่งกำลังมองหาเพื่อนร่วมแก๊งคนที่สี่ พอคนที่สี่เดินมาปุ๊บคนที่หนึ่งส่งของให้กับคนที่สี่ ซึ่งถ้าคนที่สี่รับของไปปุ๊บแล้วเดินเลยไปเลยเนี่ยนะฮะของนั้นไปแน่นอนนะฮะแต่ปรากฏว่าคนที่สี่ไม่รับของจากคนที่หนึ่งเพราะผู้เสียหายหันมาเห็นพอดีก็เลยไม่รับ พอไม่รับแล้วเนี่ยนะฮะก็ไปเห็นทรัพย์สินของตัวเองอยู่ในมือของคนที่หนึ่งก็เลยไปกระชากกลับคืนมา ดูดูแบบเต็มๆอีกทีนะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูแบบเต็มๆไปตลอดทั้งเหตุการณ์อีกทีจังหวะมันเร็วมากมากันเป็นทีม ดูต่อไปเลยนะครับ ฉกกระเป๋าแล้วส่งให้กับคนที่หนึ่ง คนที่สองเดินเข้ามาบัง คนที่หนึ่งจะส่งให้กับคนที่สี่ ที่กำลังเดินมา ผู้เสียหายหันมาเห็นพอดีคนที่สี่เลยไม่รับของ แล้วผู้เสียหายก็เห็นของในมือของคนที่หนึ่งแล้วฉกคืนกลับมา ไอ้แก๊งนี้หนึ่งสองสามสี่ สลายเลยฮะ ไปไปกันหมดเลย งานนี้ทำไม่สำเร็จ นี่นะฮะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ก็ไปสอบถามเรื่องนี้กับพ่อค้าในตลาดนะครับชื่อคุณอนุชานะครับคุณอนุชาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับเชิญนะฮะ
มีพวกมิจฉาชีพอะครับแฝงตัวเข้ามาในตลาดมาประมาณสี่คนครับพอเห็นเหยื่อแล้วเขาก็จะ ล้อมล้อมไว้อะครับแบบมีแบบตัวหลอกล่อตัวบังตัวตัวดึงอะไรพวกนี้ตัวแล้วก็ส่งต่อกันฮะเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำเขาเดินเข้ามาสั่งสั่งปูไอ้ร้านนั้นนะครับร้านที่เกิดเหตุอะแล้วคนคนเสื้อเหลืองก็จะอยู่ข้างหลังคอยดึงดึงของเสร็จแล้วเขาก็จะส่งให้คนเสื้อดำงานเนี้ยเหยื่อรู้ตัวครับเจ้าของด่าแบบประมาณเฮ้ยมึง เอากระเป๋ากูไปเหรออะไรเงี้ยนั่นก็เดินหนีไปเลยคือวงกระจายหายไปหมดแป๊บเดียว
ผู้ที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเตือนให้คนที่มาเดินจับจ่ายซื้อของภายในตลาดให้ระมัดระวังกระเป๋าของตัวเองด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาเป็นแก๊งเห็นไหมสามสี่คนแล้วถ้าเกิดจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยสูญเสียทรัพย์สินแน่นอนและประเด็นสำคัญก็คือว่าอยากฝากให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับแก๊งนี้ให้ได้เพื่อมาดำเนินคดีด้วยนะฮะนี่เกิดขึ้นที่ตลาดบางจากนะครับสุขุมวิทเก้าสิบห้า
เร็วมากเลย
ค่ะถ้าไหวตัวไม่ทันนี่ก็ไปเลยนะคะนี่ค่ะเป็นกรณีศึกษานะคะต้องระวังเอาไว้ค่ะ
ใช่ครับ